สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบผมอีกเช่นเคย ซึ่งในครั้งนี้เนี่ย มาเล่นเพลง Gecello นะฮะ แต่เป็นแบบรีมิก เพลง Release นั่นเอง เริ่มมาเลยไปพูดทางเพลงนะฮะ เป็นแบบรีมิกนะฮะ นะจ๊ะ ไม่เหมือนเดิมนะจ๊ะ เดี๋ยวคนก็เห็นเองละ มาแล้วรีมิกคือผมชอบตัวละครนี้มาก FC มากมากเลย นี่มันมารีมิกนะฮะ ก็เลยต้องจัดหน่อย ถึงแม้จะซ้ำก็ได้ <laughs> แต่มารีมิก
Tight bars, little man. Tight bars, little man.
เอออ๋อ เตอร์อ่าอ่าอ่าอืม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  โอเคนะครับ ก็ยังไม่จบหรอก บอกเลยว่ายังไม่จบนะฮะ รีมิกเราต้อง ไปไกลกว่านี้ โอ้โห ตอนนี้มันมาก
Tight bars, little man.
สั่นด้วย บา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  โอ้โห มันมาก บอกเลยนะฮะ รีมิกมานี่คือเท่มาก ยังไม่จบ ยังไม่จบ หายไปแล้ว ตามเนื้อเรื่อง คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะกันนะฮะ ไม่มีแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วล่ะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ คลิปนี้คลิปสั้นๆแต่มันมากนะฮะ ก็มาแค่เล่นรีมิกให้ฟังกันนะคะทุกคน อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจนะ การ Subscribe ครับใครอันนึงก็ยังดีกูดีใจมาก บ๊ายบาย